วันนี้นะคะบิวจะมาเพิ่มออกซิเจนบริสุทธิ์ให้กับผิวค่ะ คุณหมอบอกว่าตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวหน้าของเราอะที่รู้สึกอ่อนเพลียทรุดโทรมเนี่ยมัน fresh แล้วก็ทำให้ผิวดีขึ้นได้นะคะ แนะนำตัวนี้เลยมันจะสามารถช่วยทุกอย่างเกี่ยวกับผิวของเราให้ดูสดใสมากยิ่งขึ้น มีสี่ขั้นตอนด้วยกันสำหรับตัวทรีทเมนต์นี้นะคะ ขั้นตอนแรกคือการพ่นสเปรย์ออกซิเจน จะมีการพ่นทั้งออกซิเจน น้ำแร่แล้วก็วิตามินเนี่ยประพรมไปที่บนผิวหน้าของเรา ขั้นตอนนี้เราจะรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลย ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือเป็นขั้นตอนของการ inject โอ ทู ค่ะ เป็นการเปิดผิวด้วยออกซิเจน เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผิวของเราเนี่ยรับวิตามินในขั้นตอนที่สามก็คือ Supersonic วิตามินค่ะ เขาจะผลักวิตามินนะคะ เข้าสู่ผิวของเราก็บำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกเลย และขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ inhale ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีเครื่องนะคะมาครอบบนใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็จะพ่นออกซิเจนนะคะ เราจะรู้สึกแบบโอ้มีความสุข แล้วก็รู้สึกสดชื่นนะคะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Oxygen Facial Therapy ค่ะ มีความสุขได้ผ่อนคลาย relax ผิวอย่างแท้จริงหลับเวลาดีมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะผ่อนคลายแบบนี้ต้องมาลองเลยค่ะ Oxygen Facial Therapy นะคะ จะได้บำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกนะ เราก็จะได้พร้อมไปต่อสู้กับมลพิษที่จะมาทำร้ายผิวของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ มากันได้เลยสำหรับ Oxygen Facial Therapy ที่ Grand Esta ค่ะ